สวัสดีค่ะ พบกับเบนอีกครั้งกับรายการ YLG Go Night นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบ นะคะ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวานนี้ทองมาเจาะแนวต้านสำคัญ แล้วท้ายที่สุดแล้วเขาก็ผ่านแนวต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูเทคนิคกันดีกว่าว่ามีเป้าถัดไปอยู่ตรงไหนบ้าง จุดไหนคือจุดเสี่ยงซื้อ จุดไหนหลุดแล้วเริ่มเสียทรงนะคะ แล้วมีสัญญาณอะไรในชาร์ตที่เตือนเราบ้างนะคะ ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องของเทคนิคเรามาดูสไลด์ก่อนดีกว่านะคะว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรคือที่มาที่ทำให้ทองคำดีดตัวขึ้นแรงแล้วก็ผ่านแนวต้าน เมื่อวานนี้จริงๆแล้วเราคุยกันทองคำก็ปรับตัวสูงขึ้นแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งคือมีแรงซื้อเพราะว่าเขามีการ pull back ย่อตัวลงมาไม่หลุดโลเดิมที่ หนึ่งพันแปดร้อยหก ก็เหมือนเป็น buy set up ที่นักลงทุนที่เป็นสายเทคนิคก็เข้ามาซื้อกันนะคะ แต่ส่วนหนึ่งที่ทำให้ทองคำ break out แนวต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด มาจากพื้นฐานค่ะ พื้นฐานที่ว่าคือมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อวานนี้หลายตัวแล้วก็ทุกตัวเลยนะคะ ออกมาแย่เกินคาดหมดเลยค่ะ เริ่มต้นที่ตัวแรกนะคะ จะเป็นดัชนี Economic Surprise Index นะคะ อันนี้เนี่ยจะแสดงให้เห็นค่ะว่า ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐโดยรวมนะคะ ออกมาดีกว่าคาดหรือว่าแย่เกินคาดนะคะ ถ้าหากว่าตัว Economic Surprise Index หรือว่าตัว อี เอส ไอ นี้เนี่ยอยู่เหนือเหนือเหนือศูนย์นะคะ มีค่าเป็นบวกเนี่ย ก็แสดงให้เห็นค่ะว่าช่วงนั้นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีเกินคาด แต่ช่วงไหนที่ดัชนี อี เอส ไอ เนี่ยต่ำกว่าศูนย์อยู่ในช่วงติดลบนะคะ ก็สะท้อนให้เห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาแย่เกินคาด ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ ตัว อี เอส ไอ นะคะ หรือว่าตัว Economic Surprise Index ของสหรัฐเนี่ยที่จัดทำโดย Citigroup กลับมาติดลบอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ติดลบลบ สิบสามจุดสามศูนย์ ด้วย ก็แสดงให้เห็นว่าตัวเลขช่วงนี้ของสหรัฐออกมาแย่เกินคาดจริงๆค่ะ ตัวเลขที่ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่ยอดขายบ้านมือสองของสหรัฐค่ะ ตัวตัวเลขนี้เนี่ยเป็นตัวเลขประจำเดือนเมษายนนะคะ ปรากฏว่าลดลงเกินคาด แตะ ห้าจุดหกหนึ่ง ล้านยูนิตค่ะ เป็นโลสุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ ไม่ใช่แค่ตัวเลขนี้เท่านั้นนะคะ Jobless Claim ซึ่งเป็นตัวเลขรายสัปดาห์เนี่ยที่เป็นตัวเลขการเก็บนะคะว่าแต่ละสัปดาห์มีชาวอเมริกันขอรับสวัสดิการการว่างงานมากน้อยแค่ไหน ซึ่งถ้าหากว่าตัวเลขสูงขึ้น แสดงให้เห็นว่าชาวอเมริกันว่างงานเยอะขึ้นก็เป็นตัวเลขที่แย่ใช่ไหมคะ ซึ่งตัวเลขนี้ค่ะล่าสุดก็ jobless claim เพิ่มขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วมากกว่าคาดนะคะ แตะ สองแส นหนึ่งหมื่นแปดพัน รายค่ะ ถือว่าเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนมกราปี สองพันยี่สิบ แล้วก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ว่าจะอยู่ราวๆ สองแสน ตำแหน่งด้วยนะคะ สองแสน รายด้วยสองตัวนี้ออกมาแย่เกินคาดไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ตัวเลขนี้เป็นดัชนีภาคการผลิตจากเฟดฟิลาเดลเฟียนะคะ ปรับตัวลดลงค่ะ แตะ สองจุดหก ในเดือนพฤษภาเป็นระดับต่ำสุดในรอบ สอง ปีเลยนะคะ แล้วก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ด้วยนะคะ ตัวเลขที่แย่เกินคาดแบบนี้ เป็นปัจจัยสำคัญเลยค่ะ ที่กดดันดอลลาร์สหรัฐให้อ่อนค่าลงมาทำให้ bond yield สิบ ปี หรือว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี มีการปรับตัวลดลงแล้วก็หนุนทองคำค่ะ มาดูดอลลาร์ก่อนค่ะ ดอลลาร์ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาเพิ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปี แถวๆประมาณ หนึ่งร้อยห้าจุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ หลังจากนั้นดอลลาร์เองก็เริ่มมีแรง take profit ค่ะ มีแรงขายทำกำไรออกมา มีการฟื้นตัวขึ้นบ้างจากแรงซื้อดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัย แต่เมื่อวานนี้ค่ะตัวเลขที่ออกมาแย่เกินคาดก็ทำให้ดอลลาร์หลุด low เดิมของเขาค่ะ แล้วก็แตะระดับต่ำสุดนับตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคมเมื่อคืนนี้นะคะ เนื่องจากการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกที่ออกมาแย่เกินคาดนั่นเอง เพราะฉะนั้นดอลลาร์ที่แข็งอ่อนค่านี่แหละค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญในแง่ของพื้นฐานที่ทำให้ทองคำฟื้นตัวขึ้นนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ ยู เอส ten year Treasury Yield หรือว่าตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีค่ะ ก่อนหน้าเขาก็ดีดตัวขึ้นแต่ สามจุดหนึ่งสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่หลังจากนั้นค่ะ แรงซื้อพันธบัตรในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาแย่เกินคาดนะคะ ก็ทำให้เมื่อวานนี้ bond yield สิบ ปีร่วงลงนะคะ แต่ระดับต่ำสุดในรอบ สาม สัปดาห์เลยก็คือในช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนนะคะ แตะที่ประมาณ สองจุดเจ็ดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ พอ bond yield ร่วงลงก็หนุนทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ได้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะคือปัจจัยพื้นฐานที่ support ทองคำก็คือเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาแย่เกินคาดทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปรับตัวลดลงแล้วก็หนุนทองคำนะคะ ทีนี้มาดูเทคนิคกันดีกว่าค่ะว่าทองเป็นยังไงบ้างนะคะ พอเขาผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าทองพุ่งขึ้นจริงๆนะคะ มีการปรับตัวสูงขึ้นจริงๆนะคะ โดยรวมทองคำเมื่อวานนี้มีนัยยะหลายๆแบบนะคะ เขาผ่าน high เดิม แล้วก็ผ่านเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน ผ่าน trend line ด้วยนะคะ ทิศทางทองคำตอนนี้ก็มีการดีดตัวขึ้น แต่อย่าลืมนะคะว่านี่อาจจะเป็นแค่ upside corrective ราคาทองคำอาจจะมีแค่ สาม wave นี้ แล้วก็ปรับตัวลงก็ได้นะคะ แต่โดยรวมถ้าหากว่าเขามีการพักตัวลงมา ครบ ห้า wave นี้พักตัวลงมาแล้วไม่หลุดโซน หนึ่งพันแปดร้อยหก หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ทองคำก็ยังมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูกันค่ะว่า จุดไหนคือเป้าแนวต้าน จุดไหนที่ควรจะทยอยแบ่งขายทำกำไร เป้าทาง Fibo เป็นยังไงนะคะ จุดไหนคือจุดเสี่ยงซื้อ จุดไหนหลุดแล้วควร stop loss นะคะ มาดูกันนะคะ โดยรวมนะคะเมื่อวานนี้เบนวัดเป้าไว้แล้ว ซึ่งเป็นเป้าที่วัดไว้ประมาณ สอง วันแล้วนะคะ หลังจากที่เขา set up ชุดนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือดีจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ขึ้นมาทำ high ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก pull back ลงมาย่ำฐานแถวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหก นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เนี่ยเบนก็ตั้ง Fibo expansion เอาไว้นะคะ คลิก หนึ่ง ที่ หนึ่งเจ็ดแปดหก คลิก สอง ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก แล้วก็มาคลิก สาม ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหก นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าของเขาค่ะก็จะมี Fibo expansion ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แนวยืดขยายที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เขาผ่านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด นะคะ ซึ่งเป็น Fibo expansion ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น target ถัดไปตอนนี้ของทองคำนะคะ จะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด นะคะเป็นขออนุญาตแก้นิดหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก นะคะ ถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง นะคะ นี่คือเป้าทางทฤษฎีนะคะ หนึ่งแปดหกสอง ก็จะเป็น Fibo ด้วยนะคะ หนึ่งแปดห้าหก หนึ่งแปดห้าเจ็ด ก็จะเป็น Fibo retracement แล้วก็เป็น high เดิมของทองคำเป็น Fibo ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือ target นะคะ target ในทางทฤษฎี แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นค่ะ จุดที่ทองต้องฝ่าไปได้คือ high ของยอดก่อนหน้าเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นต้านแรกก่อนจะถึงเป้า หนึ่งแปดห้าหก หนึ่งแปดหกสอง คือทองคำต้องทะลุต้องผ่านต้องยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งเป็น high ของเมื่อคืนแล้วก็ high ของวันนี้ไปให้ได้นะคะ ดังนั้นถ้าวันนี้นะคะ ทองคำพักตัวลงมาไม่มาก ดีดตัวขึ้นอีกครั้ง test หนึ่งแปดสี่เก้า อีกรอบหนึ่งแล้วไม่ผ่านนะคะ ใครที่มีทองอยู่ในมืออาจจะแบ่งขายทำกำไรบางส่วนก็ได้นะคะ แต่ถ้าผ่าน หนึ่งแปดสี่เก้า ถือต่อค่ะ ไปรอดูเป้าของเขาเป้าทางทฤษฎีเป้า expansion ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งแปดห้าหก ถึง หนึ่งแปดหกสอง นะคะ แล้วถ้าผ่านจุดนี้ล่ะไปไหนก็ไป expansion ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะเป้าถัดไปของเขาก็จะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นั่นเอง นี่คือเป้าฝั่งบนนะคะ ทีนี้ค่ะ ระหว่างนี้ทองคำอาจจะมีการพักตัวลงมาบ้างนะคะ แต่การพักตัวของทองคำค่ะเบนมองว่าตอนนี้ฐานสำคัญของทองคำเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแปดศูนย์หก หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นะคะ แล้วก็ฐานของเขาก็คือ trend line เส้นนี้ด้วยนะคะ โดยรวมถ้าหากว่าพักตัวลงมาไม่หลุด หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์หก ถือว่าทรงยังดี ทรงยังออกข้างถึงปรับตัวสูงขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโซน หนึ่งแปดศูนย์หก หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ จึงถือว่าเป็น stop loss ในฝั่งซื้อในในในการชุดซื้อระยะสั้นๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการ pull back ลงมาตราบใดที่ยังยืนเหนือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหก หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เนี่ยอาจจะเสี่ยงซื้อเล่นสั้นได้ และถ้าหลุด หนึ่งแปดศูนย์หก หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ เป็นแนะนำว่าจุดนี้ควรจะใช้เป็นจุด stop loss นะคะ หรืออาจจะต้องชะลอซื้อออกไปก่อน ถ้าหากว่าทองคำลงแรงหลุดระดับดังกล่าว เพราะอะไร เพราะว่าอาจจะแปลได้ว่า upside corrective ชุดนี้จบไปแล้วที่ หนึ่งแปดสี่เก้า ซึ่ง trajectory ถัดไปค่ะ ก็คือเขาจะมีการปรับตัวลงต่อนะคะ ดังนั้นถ้าหลุด หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์หก ในทางทฤษฎีไม่น่าซื้อแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็มีแนวรับก่อนหน้านั้นนะคะ ที่อยากให้มอนิเตอร์ จุดที่อาจจะเข้าซื้อเล่นสั้นได้นะคะ ก็คือใช้ โซนแนวรับนะคะในการวัด Fibo ชุดนี้นะคะเป็นมองว่า ราคาขานี้นะคะขาจาก หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ขึ้นมาหา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เนี่ย complete แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ corrective ลงมา สาม ขานี้เนี่ยอย่างน้อยๆเขาจะมี ห้า wave นะคะ ซึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อาจจะ complete ไปแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่า complete ชุดนี้ปุ๊บนะคะเขาอาจจะมีการ pull back ลงมาสัก ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของชุดที่ขึ้นมาจาก หนึ่งพันแปดร้อยหก ค่ะ เพราะฉะนั้นโซนแนวรับนะคะจะใช้ Fibo retracement วัดจาก หนึ่งพันแปดร้อยหก มาหา high นะคะ high ปัจจุบันคือ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า และถ้าหากว่ามี high เหนือจากนี้เบนแนะนำว่าทุกคนต้องขยับ Fibo เพื่อหาแนวรับเสมอนะคะณขณะนี้เบนวัดเอาไว้ก็คือถ้าหากว่าทองคำมี high อยู่แค่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า จุดซื้อค่ะ ในแง่ของ Fibo retracement เนี่ยจะอยู่ราว หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ ounce นะคะ แล้วก็มีแนวรับสำคัญระดับถัดไปเป็น high เดิมของเขาที่ หนึ่งแปดสองห้า แล้วก็เป็น Fibo retracement ที่ หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม พร้อมทั้งโซนนี้ค่ะ นี่คือ trend line นะคะแถวๆนี้ก็จะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ต้นๆ เช่นเดียวกันนะคะ นี่คือ สอง สอง แนวรับนะคะสำหรับจุดเสี่ยงซื้อนะคะ แต่โดยรวมด้วยความที่เขาเป็น trend line แถวๆประมาณ สอง กว่าๆ ถ้าหลุดจุดนี้ค่ะเบนแนะนำว่าต้องชะลอซื้อแล้วนะคะ ชะลอไปดูก่อนนะคะว่าเขาจะยืนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหก หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ได้หรือไม่ ไว้ถ้ายืนตรงนี้ได้นะคะ ก็ค่อย step เข้ามา buy นะคะ ดังนั้นค่ะนี่คือ สอง ไม้นะคะ แล้วก็แถวๆประมาณ หนึ่งแปดสองสาม หนึ่งแปดสองห้า คือไม้สำคัญ ถ้าหลุดก็ถือว่าหลุด trend line เพราะฉะนั้นอาจจะต้องชะลอซื้อนะคะ ทีนี้ตามสัญญาค่ะมาดูสัญญาณที่ต้องระมัดระวังบ้างนะคะ ด้วยความที่ทองคำขึ้นมาพอสมควรค่ะ เขาก็มีสัญญาณจุกจุกจิกจิกที่ทำให้เราอาจจะต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ สัญญาณที่ว่าคือ อาร์ เอส ไอ นะคะ อาร์ เอส ไอ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยอยู่ในภาวะซื้อมากเกินไปหรือว่า overbought แล้วนะคะ รวมถึงล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ดูเหมือนว่าทองคำจะแอบมี high เล็กๆนะคะ มี higher high แต่ว่าเป็น higher high ที่ใกล้เคียงกันเท่าๆกันนะคะ แต่โดยรวมค่ะตัว อาร์ เอส ไอ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยเริ่มไม่ทำ higher high ตามนะคะ เป็นการก่อตัวของสัญญาณ อาร์ เอส ไอ bearish divergence นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าทองคำหลังจากนี้มีการไถขึ้นทำ high เหนือ หนึ่งแปดสี่เก้า แต่ อาร์ เอส ไอ ยังไม่ทำ higher high นี่คือสัญญาณ อาร์ เอส ไอ bearish divergence ที่เราจะต้องระมัดระวังสำหรับการไล่ซื้อนะคะ แล้วก็เป็นสัญญาณที่เตือนว่าทองคำอาจจะขึ้นต่อได้ แต่อาจจะขึ้นด้วยความแข็งแกร่งลดลงนะคะ แล้วก็อาจจะเผชิญแรงขายในที่สุด เพราะฉะนั้นคนที่ถือสถานะ ถ้ายังเกิด bearish อาร์ เอส ไอ divergence แบบนี้ก็ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ ไล่ซื้อก็ต้องรีบปิดมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ นี่คือเทคนิคสัญญาณที่ต้องระมัดระวังในแง่ของ อาร์ เอส ไอ ค่ะ มาดูบาทนิดนึงค่ะ บาทวันนี้แข็งค่ามากๆนะคะ เป็นว่าส่วนหนึ่งบาทเนี่ยแข็งค่าด้วยเทคนิคของเขาเองด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าดูดอลลาร์ค่ะ กราฟดอลลาร์เองเนี่ย ดอลลาร์เองเขามีการร่วงลงจาก high แถวๆประมาณ หนึ่งร้อยห้าจุดศูนย์สอง นะคะ แล้วก็ลงมา Impulse เป็น A B C ชุดนี้เนี่ยเป็นมองว่าจาก high บริเวณ หนึ่งร้อยสามจุดเก้าสอง ดอลลาร์เขายังไม่ครบขา วันนี้มีการ rebound ขึ้นนะคะ แต่ว่าการ rebound ขึ้นของดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่า upside corrective ชุดนี้จบแล้วหรือยังนะคะ ถ้ามีการดีดตัวขึ้นของดอลลาร์แล้วยังไม่ผ่าน หนึ่งร้อยสามจุดหนึ่งหนึ่งห้า หรือว่า หนึ่งร้อยสองจุดสี่ จุดสี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยเขาอาจจะลงมาอีกสักขาหนึ่งนะคะ confirm การลงต่อด้วยการหลุด หนึ่งร้อยสองจุดหกห้า target อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่งหนึ่ง หรือต่ำกว่าเล็กน้อยนะคะจะเห็นได้ว่าดอลลาร์วันนี้ยังไม่ทำ lower low ค่ะ แต่ว่าดอลลาร์นะคะ แต่ว่าบาทค่ะ ดันแข็งแล้วนะคะ แข็งหลุดด้วยนะคะ หลุด low เดิมเมื่อคืนนี้ด้วย เพราะอะไรทำไมดอลลาร์เป็นอย่างทำให้บาทเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นว่าส่วนหนึ่งดอลลาร์บาทค่ะ เขามีการหลุด trend line ค่ะ เป็น trend line ที่เหนียวมาตลอดนะคะ เหนียวมาตลอดตั้งแต่เดือนกุมภาที่ผ่านมาค่ะ แต่ล่าสุดเนี่ย เมื่อวานนี้นะคะดอลลาร์เขามีการหลุด trend line ลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนดอลลาร์เทรนบาทก็มีการแข็งค่าขึ้นในระยะสั้นๆ ชัดเจนนะคะ ตอนนี้ target ของบาทเนี่ยหลังจากหลุดประมาณ สามสิบสี่จุดสามเก้า target ของเขาจะมีประมาณ สามสิบสี่จุดสองเก้า นะคะ เป็น target ตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ลงมาประมาณ สองสิบห้า อยู่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่ง target ก็คือประมาณ สามสิบสี่จุดหนึ่งห้า นะคะ เพราะฉะนั้นเทรนบาทตอนนี้แข็งค่านะคะ ลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่บาทเองก็เริ่มมีสัญญาณตื้อๆแล้วเหมือนกันนะคะ เริ่ม oversold นะคะ แล้วก็ใน time frame ย่อยๆ ก็เหมือนจะมี bullish divergence นะคะ บาทใกล้ target ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะกลับตัวแถวๆนี้ก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าแถวๆประมาณ สามสิบสี่จุดสองเก้า สามสิบสี่จุดสองห้า รับอยู่เนี่ย บาทอาจจะมีการ rebound กลับในช่วงสั้นๆนะคะ นี่ตัวบาทค่ะ ทีนี้ตัวทองค่ะ ก็อย่าลืมนะคะว่าก่อนจะถึง target นะคะ หนึ่งแปดห้าหก หนึ่งแปดหกสอง มอนิเตอร์ หนึ่งแปดสี่เก้า ก่อนนะคะ ถ้าไม่ผ่าน หนึ่งแปดสี่เก้า ใครที่มีทองอยู่เยอะๆ มีสถานะอยู่เยอะๆ แบ่งขายทำกำไรบางส่วนค่ะ จุดซื้อคืนนะคะ อาจจะมอนิเตอร์แถวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ต้นๆ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด เป็นไม้แรกนะคะ ไม้สำคัญอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแปดสองสาม หนึ่งแปดสองห้า จุดนี้ถ้ายังยืนอยู่ก็คือเขายังรับอยู่ที่ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ trend line ยังเหนียวนะคะ จุดนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ ดีตัวขึ้นไปไม่ผ่าน high เดิมขายทำกำไรทุกครั้งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ จุด stop loss สำหรับฝั่งซื้อตอนนี้ขยับมาที่แถวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหก หนึ่งพันแปดร้อยสิบ นะคะ วันนี้ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ แต่ว่าสัปดาห์หน้ามีตัวเลขหลาย ๆ ตัวที่น่าสนใจ มีประมาณการครั้งที่สอง จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งของสหรัฐ มี Core พี ซี อี นะคะ ไฮไลท์สุดจะเป็น Minutes Fed หรือว่ารายงานการประชุม Fed ซึ่งจะเปิดเผยในช่วงประมาณกลางดึกของคืนวันพุธนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้ายังมีงานที่ต้องเรียกได้ว่าทำการบ้านอีกเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะคะ รอดูเป้าอย่างที่เป็นเปิดให้ แล้วก็ดูสัญญาณ อาร์ เอส ไอ นะคะใน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะว่า bearish divergence ยังเกิดขึ้นต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าเกิดขึ้นต่อเนื่องก็ต้องระมัดระวังค่ะ ก่อนจะลากันไปนะคะ เป็นขอฝากโปรโมชั่นด้วยค่ะ ตอนนี้วางเงินประกัน หนึ่งแสน สามารถซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ได้ หนึ่งกิโล เก้าสิบหกจุดห้า ได้ หกสิบ บาททองค่ะ ใครเทรดในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ ค่ะ ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก Product ในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ เลยค่ะ หรือใครสนใจเทรดในตลาด ซี เอ็ม อี นะคะ ตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น COMEX Gold Crude Oil Futures นะคะ Cryptocurrency Futures ก็มีนะคะ Indices Futures ของสหรัฐก็มีด้วยนะคะ หรือใครสนใจออมทองค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท วาย แอล จี โกลด์ เซฟวิ่ง ดอท คอม นะคะ เริ่มต้นออมได้แค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น เลือกออมได้ทั้งรายวันทั้งรายเดือนออมได้ในราคา Real Time แถมไม่มีวันหยุดด้วยนะคะ วันไหนๆก็ซื้อทองคำได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าลงทุนด้วยความระมัดระวังรักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ